สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวของหุ้น True แล้วก็หุ้น DTAC กับการควบรวมตัวบริษัทนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการแลกหุ้นของทั้งสองบริษัทนี้ด้วย จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องมาพูดถึง 2 หุ้นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือหุ้น True แล้วก็หุ้น DTAC กับการควบรวมกันนะครับ ซึ่งพอมีข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ไหมราคาของหุ้นทั้งสองบริษัทนี้นะครับ ก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับดีลนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นไปตามที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับ ก็คือยอดเลขหมายผู้ใช้งานของทั้งสองค่ายนี้นะครับ เมื่อรวมกันแล้วก็น่าจะแซงหุ้น Advance ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังจะมีในเรื่องของหนี้สินนะครับ ที่ยังเยอะอยู่เนาะทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้น True หรือว่าหุ้น DTAC นะครับ จากที่ผมได้เข้าไปอ่านในหนังสือชี้แจงนะครับ ของทั้งหุ้น True แล้วก็หุ้น DTAC ในเว็บไซต์ set.or.th นะครับ ที่เขามีการชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ ก็เขาก็จะพูดถึงการแลกหุ้นกันนะครับ ซึ่งในส่วนของหุ้น True นะครับ 1 หุ้นเดิมจะสามารถแลกหุ้นใหม่ได้จำนวน 2.40072 หุ้นนะครับ ในขณะที่หุ้น DTAC นะครับ 1 หุ้นเดิมเนี่ยก็จะสามารถแลกหุ้นใหม่ได้จำนวน 24.53775 หุ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ผมพูดเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะทำให้จำนวนหุ้นของบริษัทใหม่ที่ทั้งหุ้น True แล้วก็หุ้น DTAC เนี่ยรวมกันนะครับ ก็จะมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ประมาณ 138,208 ล้านหุ้นนะครับ โดยประมาณ โดยที่ราคาพานะครับจะอยู่ที่ 1 บาทต่อหุ้น ทั้งนี้นะครับสำหรับการแลกหุ้นเนี่ยสำหรับใครที่ถือหุ้น True หรือว่าหุ้น DTAC เนี่ย ต้องการอยากจะแลกหุ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเนาะก็ถือหุ้นเอาไว้ จนถึงกำหนดที่เขากำหนดเอาไว้ว่าเขาจะมีการแลกหุ้นนะครับ เดี๋ยวพอข้ามวันไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นหุ้น ตัวใหม่ออกมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนต่างอะไรพวกนี้ก็จะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ แต่ตามที่ผมเคยเจอนะครับ มันจะมีการพักการซื้อขายก่อนด้วยนะครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนหุ้นมาเป็นอีกบริษัทหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่า สำหรับหุ้น True กับหุ้น DTAC เนี่ยจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ ประเด็นที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ก็คือบริษัทสิทรินโกลบอลจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของหุ้น True แล้วก็บริษัทเทเลนอร์เอเชียนะครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของหุ้น DTAC นะครับก็ได้มีความประสงค์นะครับเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดของบริษัทโดยสมัครใจแบบมีเงื่อนไขก่อนทำคำรับเสนอซื้อหุ้น True นะครับในราคาหุ้นละ5บาท9สตางค์ต่อหุ้นในขณะที่ความประสงค์ที่จะเสนอซื้อหลักทรัพย์ของหุ้น DTAC นะครับโดยสมัครใจแบบมีเงื่อนไขก่อนทำคำเสนอซื้อเนี่ยราคาของหุ้น DTAC ก็คือ47บาท76สตางค์นะครับที่เขาจะมีการทำคำเสนอซื้อออกมาซึ่งมันก็น่าจะทำให้ราคาของหุ้น True แล้วก็หุ้น DTAC นะครับในวันนี้เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะปัจจุบันเนี่ยหุ้น True นะครับมีราคาอยู่ที่4บาท76สตางค์ต่อหุ้นนะครับส่วนหุ้น DTAC เนี่ยมีราคาอยู่ที่45บาท25สตางค์ต่อหุ้นซึ่งถ้าเทียบกับราคาในปัจจุบันนะครับมันก็จะทำให้ราคาของหุ้น DTAC เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกประมาณ 5.5% นะครับในขณะที่หุ้น True เนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกประมาณ 6.9% นะครับซึ่งมันก็จะเยอะกว่าของหุ้น DTAC นะครับประมาณ 1% กว่าๆนะทีนี้นะครับคำถามคือระหว่างหุ้น True กับหุ้น DTAC เนี่ยถือหุ้นตัวไหนน่าจะได้เปรียบกว่ากันนะครับน่าจะดีกว่ากันเนาะซึ่งส่วนตัวผมเองนะถ้าเอาความคิดส่วนตัวผมก็คือเอาจำนวนหุ้นนะครับจำนวนหุ้นใหม่ที่แลกจากหุ้น DTAC นะครับไปหารกับจำนวนหุ้นใหม่นะครับที่แลกจากหุ้น True นั่นก็คือเอา 24.53775 นะครับหารกับ 2.40072 มันก็จะได้จำนวนตัวเลขนะครับอยู่ที่ประมาณ 10.22099 อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เอาจำนวนที่เราหารออกมานะครับก็คือ 10.22099 อันนี้นะครับไปคูณกับราคาของหุ้น True นะไม่ว่าจะเป็นราคาในปัจจุบันก็ได้นะครับหรือว่าราคาที่ทางบริษัทซิทรินโกลบอลจำกัดนะครับมีการเสนอซื้อออกมานะครับนั่นก็คือ5บาท9สตางค์ซึ่งในส่วนของราคาที่ทางบริษัทซิทรินโกลบอลจำกัดนะครับเสนอซื้อก็คือ5บาท9สตางค์เนี่ยพอมาคูณกันแล้วนะครับจะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ52บาทเลยซึ่งถือว่าสูงกว่าราคาของหุ้น DTAC นะครับที่ทางบริษัทซิทรินโกลบอลจำกัดเนี่ยมีการเสนอซื้อค่อนข้างสูงพอสมควรเนาะหรือถ้าเอาไปคูณในราคาปัจจุบันนะครับของหุ้น True เนี่ยก็คือ4บาท76สตางค์นะครับ เราก็จะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 48 บาทกว่าๆซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าราคาในปัจจุบันของหุ้น DTAC พอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้ายังไม่มีหุ้นอยู่เนี่ย ก็อาจจะมองไปที่หุ้น DTAC นะครับ เพราะว่ามันจะมีความได้เปรียบกว่า ก็คือได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ เมื่อเทียบกับหุ้น True แล้วนะครับ หลังจากที่แลกเปลี่ยนหุ้นใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในจำนวนหุ้นที่เท่ากันเนี่ย ทางฝั่งของหุ้น DTAC นะครับ จะใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างถูกกว่าของหุ้น True นั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ตลาดหุ้นมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าใจมันยากเหมือนกันเนาะ บางทีสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันอาจจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องไปดูกันอีกทีหน้างานนะครับ วันนี้คิดว่าราคาของหุ้น True กับหุ้น DTAC ก็น่าจะขึ้นขึ้นลงลงแบบหวือหวาพอสมควร นะครับ ก็ลองไปตัดสินใจไปดูอีกทีละกันนะครับ อย่าลืมนะครับ การลงทุนทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับ ให้รอบด้านก่อนค่อยเข้าไปลงทุนนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันเงินทุนของเรานะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ